สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่เดินหน้าปฏิรูป รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชน ร่วมกันหาคำตอบอย่างรอบด้าน เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปอย่างแท้จริง ในวันนี้นะคะแม้เราชาวไทยต่างกำลังอยู่ในความเศร้าโศก สูญเสีย เมื่อรัชสมัย 70 ปี แห่งสมเด็จพระภัทรมหาราชนั้นได้สิ้นสุดลงค่ะ อย่างไรก็ตามแผ่นดินไทยอันเป็นที่รักของเราทุกคนยังอยู่ เรามีหน้าที่ในการสืบสานพระราชปณิธานต่อไป หนึ่งในนั้นคือภารกิจเดินหน้าปฏิรูปประเทศที่เรายังต้องไปด้วยกัน
แม้ว่าเราจะให้การบริการคนไข้ ในกลุ่มของ CLMV หรือกลุ่มต่างประเทศในปริมาณที่เยอะขึ้น แต่เราก็ไม่ได้ลืมในการดูแลคนไข้ไทย
และก็สูงสุดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำแล้วเกิดผลกระทบรุนแรงเสียหายมากเนี่ยเขาก็ต้องถูกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ คือกระทำการต่อไม่ได้
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าประเทศไทยขณะนี้ค่ะได้กลายเป็น Medical Hub หรือว่าศูนย์กลางทางการแพทย์และการรักษาให้กับคนทั่วโลกเลยทีเดียว โรงพยาบาลต่างๆของประเทศไทยค่ะมีลูกค้าเป็นทั้งชาวอาหรับ ชาวอาเซียนเองรวมถึงชาวยุโรปทยอยเดินทางกันมารักษาอย่างต่อเนื่องนำรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นจำนวนมาก เหตุผลหนึ่งในนั้นคือประเทศของเราค่ะ มีนวัตกรรมทางการรักษาที่ไม่เป็นรองชาติไหนๆมีมาตรฐานระดับสากล ในขณะที่ราคาก็ค่อนข้างเป็นธรรมค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับผู้บริหารหน่วยงานทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์กันค่ะ ว่ามีมุมมองอย่างไรบ้าง และวันนี้นะคะรายการเดินหน้าปฏิรูปได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านดรนายแพทย์เกริกยศ ชลายนเดชะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไท 1 สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอรบกวนถามอาจารย์สักนิดนึงเกี่ยวกับประเด็นวาระแห่งชาติ Medical Hub นะคะถามว่าทางโรงพยาบาลค่ะได้มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่อง Medical Hub ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ของโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับเรามีคนไข้นะฮะ สถิติของเราเนี่ย 35% คนไข้ต่างประเทศ
ค่ะ
ใน 35% คนไข้ต่างประเทศเนี่ย 80% เป็นกลุ่มของ CLMV ซึ่งภายใต้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า GDP สูงที่สุดในโลกอยู่ณเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิสัยทัศน์ของเราเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเราจะเป็นโรงพยาบาลแห่งนวัตกรรมการรักษาในราคาที่เหมาะสมหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
Boutique and Innovative Hospital นะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการปรับวิสัยทัศน์ว่าเราจะเป็นโรงพยาบาลแห่งนวัตกรรมการรักษาเพื่อผู้ป่วยไทยและผู้ป่วยในกลุ่มของ CLMV หรือผู้ป่วยในกลุ่มของลุ่มแม่น้ำโขง
และสำหรับในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจบ้าง ถามถึง Medical Hub ค่ะ จะดีต่อธุรกิจการแพทย์แล้วก็การบริการทางการแพทย์ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ผมคิดว่าถ้าหากว่าโดยความสามารถของแพทย์ไทยนะครับกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่เรามีอยู่ณเวลานี้เราไม่ได้เป็นรองชาติใดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คงเป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้เราสามารถที่จะทำให้การพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยสามารถเติบโตได้จากไอ้ส่วนที่เติบโตจากส่วนของ health sector ในด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถจะใช้จุดขายตัวนี้เราสามารถจะขายต่อไปได้อีกนะครับเนื่องมาจากว่าตอนนี้แม้ว่าคนไข้ในบางประเทศอาจจะเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยลดน้อยลงแต่ในบางประเทศก็อาจจะมีมากขึ้นนะครับอย่างเช่นแต่ดั้งเดิมเนี่ยเราอาจจะมีคนไข้จากกลุ่มของตะวันออกกลาง
ค่ะ
นะฮะอาจจะเข้ามาหาเราได้มากขึ้นแต่เพราะว่าเวลามีปัญหาทางเศรษฐกิจโลกราคาน้ำมันตกต่ำกลุ่มคนไข้ในกลุ่มนี้อาจจะน้อยลงไปบ้างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มของกลุ่ม CLMV กลุ่มของประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งมีศักยภาพในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยสูงที่สุดในโลกอยู่ในเกณฑ์ประมาณราวๆ 7-8% ขึ้นไปเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เราก็ยังมีโอกาสอยู่เนื่องมาจากว่า
ค่ะ
ในแง่ของความต้องการความเจริญ ทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ของเขายังมีความต้องการตรงนี้มากในขณะที่ภายในประเทศยังไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรายังสามารถที่จะใช้ความชำนาญทางเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยช่วยในประเทศเหล่านี้ให้ตอบสนองต่อความต้องการของเขาได้ขณะเดียวกันก็จะเสริมกับภาวะเศรษฐกิจของประเทศให้เศรษฐกิจประเทศดีขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ ค่ะในมุมมองของอาจารย์ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะคะอาจารย์มองว่าเราจะเตรียมความพร้อมหรือว่าสร้างโอกาสทางธุรกิจจาก Medical Hub ได้อย่างไรบ้างคะอยากให้ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาส่งเสริมอย่างไรบ้างเพื่อพัฒนานโยบายแนวคิดนี้คะ
ผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาเสริมมากขึ้นแล้วนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการในเรื่องของการผ่อนปรนในเรื่องของการ มาพักรักษาตัวอยู่ในประเทศไทยให้นานขึ้นการผ่อนปรนในเรื่องของวีซ่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับนั้นผมคิดว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่เสริมและถ้าหากว่าความสะดวกความสบายในเรื่องของการที่จะเข้ามาพักอาศัยหรือการที่จะเข้ามา การใช้วีซ่าที่สะดวกตัวนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญผมคิดว่าข้อผ่อนปรนทางเรื่องของการที่จะอยู่ในประเทศได้นานขึ้นในการที่จะรักษาพยาบาลเนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือทัศนะจากดร.นายแพทย์เกริกยศชลายนเดชะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลไทยหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
และเดี๋ยวในช่วงนี้เราลองไปฟังความคิดเห็นของภาคประชาชนที่มีต่อเรื่อง Medical Hub กันบ้างค่ะ ทราบไหมคะว่า Medical Hub คืออะไรเอ่ย
Medical Hub ก็คือการที่ส่งเสริมให้ประเทศไทยนะคะเป็นศูนย์กลางทางการรักษาทางการแพทย์ ที่จะเอาคน ต่างประเทศหรือว่านอกประเทศไทยเนี่ยเข้ามารักษาในนี้ค่ะ
แล้วมันจะดีกับประเทศไทยของเรายังไงบ้างอะคะ
อันดับแรกเลยน่าจะดีในแง่ของเศรษฐกิจได้ผลพวงก็คือในแง่ของการท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เห็นก็มันจะพ่วงมากับเขาเรียกว่าเป็น tourism ที่เอามา check up มาตรวจสุขภาพในด้านความสวยความงามด้วยอะค่ะคาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นค่ะ
ค่ะเราพอจะรู้จัก Medical Hub ไหมคะ
ก็เคยได้ยินมาบ้างอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ทราบ detail ในส่วนรายละเอียดว่าเป็นยังไง ลงลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะส่งผลดีต่อประเทศไทยของเราไหมคะ
ก็อย่างแรกก็คือน่าจะเป็นเศรษฐกิจค่ะก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นแล้วก็คนก็จะได้รู้จักประเทศไทยในสถานะในส่วนที่เป็นแบบ การรักษาที่เพิ่มมากขึ้นรู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่งผลดีแน่นอนค่ะ เพราะอันนี้คือรองรับชาวต่างชาติด้วย แน่นอนว่านอกจากที่จะได้รับการรักษาแล้วเนี่ยชาวต่างชาติเข้ามาเศรษฐกิจด้านอื่น ทั้งการท่องเที่ยวรวมถึงสินค้าอะไรก็คือของคนไทยก็น่าจะขายได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
คำมั่นสัญญานะครับว่า เอาสั้นๆว่าตราบใดที่ข้าพเจ้ายังประกอบสัมมาอาชีพนี้อยู่ข้าพเจ้าจะขอรักษาอยู่2เรื่อง นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าประกันว่ามีความรู้พอ ในการให้บริการหรือในการดูแลอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันที่สอง ข้าพเจ้าประกันว่า เมื่อข้าพเจ้าตัดสินใจทำไปแล้วขอรับผิดชอบในผลนั้น นะครับจะรักษาความลับของผู้ป่วยของผู้มารับบริการหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็กลายเป็นจรรยาบรรณแปลว่าคำว่าอาชีวปฏิญาณเนี่ยตรงที่สุดกับคำว่าวิชาชีพก็คือว่าปฏิญาณตนว่าตราบใดที่ข้าพเจ้ายังประกอบสัมมาอาชีพนี้อยู่ข้าพเจ้าขอประกันว่ามีความรู้อย่างเพียงพอก็คือมาตรฐานวิชาชีพและประกันว่าข้าพเจ้าจะขอรับผิดชอบในผลนั้น นะครับก็คือจริยธรรมหรือจรรยาบรรณวิชาชีพการคุ้มครองสิทธินะครับมันสิทธิมันมีสองส่วน สิทธิส่วนหนึ่งก็คือของผู้รับบริการ นะครับสิทธิส่วนหนึ่งก็คือของตัวผู้ประกอบเองสิทธิหมายถึงอะไรสิทธิหมายถึงอำนาจหรือผลประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่กฎหมายเขารับรองว่าอันนี้คือสิทธิตามกฎหมายนะมันก็คือแปลว่ามีกฎหมายรับรองสิทธิ นะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ ที่อยู่สูงสุดแล้วคือสิทธิในรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสิทธิในรัฐธรรมนูญเสร็จปั๊บเนี่ยเอาสั้นๆง่ายๆว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะซีกหนึ่งเนี่ย จะบัญญัติเรื่องสิทธิเอาไว้ ของประชาชนนะ อีกซีกหนึ่งก็จะบัญญัติหน้าที่ของรัฐบาลเขาเรียกว่าแนวนโยบายแห่งรัฐเช่นบอกว่าถ้าคุณมีสิทธิในการรับบริการสาธารณสุขที่มีมาตรฐานตรงนี้นะฮะอย่างทั่วถึงอะไรก็แล้วแต่มันก็จะต้องมีแนวนโยบายที่มาสอดรับว่าแล้วรัฐบาลเนี่ยจะทำยังไงจึงจะสนับสนุนสิทธิตัวนี้คราวนี้ สิทธิของตัวผู้ให้บริการบ้างนะอย่างที่เรียนเมื่อกี้เนี่ยผู้ให้บริการในส่วนซึ่งเป็นการกระทำต่อเนื้อตัวร่างกายหรืออาจจะเรียกว่าพวกโรคศิลปะเนี่ยนะครับเวชกรรมทันตกรรมเภสัชกรรมพยาบาลการผดุงครรภ์เทคนิคการแพทย์พวกนี้ถือว่า โรคศิลปะนะครับกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยกระทำกว้างกว่านั้นนะกระทำต่อ พฤติกรรมของกลุ่ม ของบุคคลเนี่ยนะของประชากรเนี่ยแล้วก็ควบคุมโรค นะฮะเกี่ยวกับโรคกระทำต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้3ตัวนี้เรียกว่าการสาธารณสุข นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าถ้าเขา มีมาตรฐานวิชาชีพมีจริยธรรมวิชาชีพนะครับ เขาก็มีสิทธิในการที่จะกระทำการตามที่กฎหมายให้ไว้ เช่น ไปฉีดยาผ่าฝีเนี่ยทำไมทำได้อะก็เพราะกฎหมายให้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอกฎหมายให้ปั๊บคุณก็ต้องมีหน้าที่ในการที่ประกันว่าคุณมีความรู้พอนะ ในการที่จะกระทำเช่นนั้นได้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคนเหล่านี้ทำตาม ขอบเขตของตัวเองที่กฎหมายให้อย่างมีมาตรฐานและรักษาจริยธรรมจรรยาบรรณเขาได้รับการคุ้มครองตรงกันข้ามถ้าเกิดสมมติ ผู้รับบริการ หรือสังคมนะครับได้รับผลกระทบจากการกระทำที่ต่ำกว่ามาตรฐาน คือว่าเขาขาดความรู้ใช่ไหมฮะเขาไม่รับผิดชอบแต่สิ่งที่เขาทำแน่นอนครับเขาก็ต้องรับผิดชอบ และก็สูงสุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาทำแล้วเกิดผลกระทบรุนแรงเสียหายมากเนี่ยเขาก็ต้องถูกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพคือกระทำการต่อไม่ได้ ถามว่าแล้วเขาได้รับการคุ้มครองอะไรก็คือคุ้มครองภายใต้เงื่อนไขว่าถ้าเขามีมาตรฐานกับจริยธรรมเขาก็ทำได้มาตรฐาน JCI นะครับ มาตรฐานนี้เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาถึงปัจจุบันนี้ก็น่าจะสัก 76 กว่าปีแล้ว JCI เนี่ยเขาไปเน้นว่าถ้า process ดี นะครับผลจะดีตามไปด้วยเช่นถ้าให้บริการสุขภาพบริการผู้ป่วยดีกระบวนการเนี่ยมีมาตรฐานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผลจะออกมาดีแล้วก็ JCI เนี่ยได้รับการยอมรับนะครับจนกระทั่ง WHO เนี่ย ก็ร่วมทำงานด้วยหรือร่วมวิจัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ JCI ดังนั้นประเทศต่างๆเนี่ย พอทำ JCI แล้วได้ตรา JCI ไปติดก็เหมือนกับเป็นการประกันนะฮะเป็นการประกันในระดับที่เป็นนานาชาติแต่ซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้ว HA ของเรานะครับก็คือ Hospital Accreditation เนี่ย ก็ได้รับการยอมรับ
คุณหมอคะในฐานะบุคลากรทางการแพทย์เรามองเรื่องพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรมยังไงบ้างคะ
พระราชบัญญัติต่างๆที่ออกมานะฮะ ผมว่าดีฮะนะฮะก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้แพทย์เนี่ยต้องเพ่งเล็งในการรักษาให้ถูกต้องดียิ่งขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ขอให้เข้าใจด้วยว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนะ แต่ละคนเนี่ยมันต่างกันฮะสมมุติในกในขอในคอเนี่ยเป็นโรคอย่างเดียวกันนะฮะแพทย์เนี่ย ให้ยาเหมือนกันหมด แต่ผลของการรักษาเนี่ยอาจจะออกมาต่างกัน เพราะฉะนั้นก็อยากให้
ค่ะ
พระราชบัญญัติต่างๆเนี่ยคำนึงถึงว่าเวลาออกมาเนี่ย แพทย์เนี่ยซึ่งรักษาถูกต้องตั้งใจทุกอย่างและทุ่มเทให้คนไข้ทุกอย่างแล้วมีการผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่การรักษา มันอาจจะเกิดจากร่างกายของแต่ละคนนั้นด้วยนะครับ
และนั่นก็ถือเป็นมุมมองจากหลาย ๆ ฝ่าย ที่ต้องถือว่าวันนี้ได้มาร่วมกันขับเคลื่อนความเป็น Medical Hub ของประเทศไทย ให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ